สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมากินก้อยไข่มดแดงนะครับผมรสเด็ดรสแซ่บแน่นอนนะปิดท้ายในปีนี้
พูนเลยอ่ะ <laughs> รีบวันเลย อืม
มาข้าวเหนียวมา
อ่า ดูว่าหิวอ่ะไม่ต้องรีบก็ได้
ร้อนด้วยอะไรด้วยเนาะ มาคุณผู้ชมลุยครับผม ก้อยไข่มดแดงครับผมเมนูนี่ชั้นสูงครับใครได้กินแล้วเหมือนกับขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อะ
อืม ใช่ เมนูที่ต้องแหงนนะเมนูนี้
<laughs> เมนูที่แบบบางครั้งสูงสูงขนาดไหนก็ต้องต่อไม้เอาให้ได้อะ
เนาะ
<laughs> ไม้สั้นอะ
อืม
อื้อหือ
ของดีครับผมอุ้ยเอาช้อนมาด้วย เอาเลย เอาช้อนมาด้วยอ่ะ
อื้อหือ
เอาเลย
อย่างมัน มันต้องพริกหอมๆนี่คั่วใหม่ๆอย่างงี้
อืม
อื้อหือ แซ่บขนาด
อืม มันมีตัวแม่มันด้วย
อืม
เปรี้ยว
มันเริ่มเป็นอันนี้แล้ว แม่ปื้อ
ๆน้ำเปลือก
แม่ปื้อเนี่ย
ตัวมีปีกอะนะ
อืม ไอตัว ก้นเขียวอ่ะ
อืม
อื้อหือ ข้าวเหนียวไป กับใบมะกอก
อืมมันมังกร ก็ยังมันเหมือนเดิมปะ
เราเอามาล้างคุณผู้ชมแล้วก็ ไอตัวที่มันเป็นงอมันจะลอยอยู่บนผิวน้ำเราก็จับออกแต่ไข่มันยังจมอยู่เราก็เลือกเลือกเอาแต่ไข่มาแล้วเนี่ย
อือหือ โหไข่ยังมันเลยอ่ะ อืม
ผมจะไม่เอาข้าวแล้ว
เอา
ผมผมจะกินเล่น
แหมเอาเข้ามาฝั่งนี้
อื้อหือ
อืมไม่กินเล่นต้องกินอย่างเงี้ย อือหือ อืม
จะไม่ก้อยแล้วนะ กินให้ จุใจเลยนะ
ไข่มันมากอ่ะ
อื้อหือ
มันครั้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมปีเนี้ย
เมนูชั้นสูงแต่คนชั้นต่ำ
อะ ไม่ต่ำสู
<laughs> ฮะ
ง อืมมันไม่สูงคนชั้นกลาง
เหรอ เหรอ
อืม
อืม
เราเนี่ยคนชั้นกลาง
เหรอ
อืม เออไม่ใช่เหรอ จะบอกชั้นไม่ได้เพราะว่าคนเราอะ อยู่ชั้นเดียวกันไม่มีใครสูงใครต่ำกว่ากัน
เหรอ
ใช่ จริงๆนะ
เคยอยู่พี่เคยอยู่ ชั้นป สี่ ป ห้า ป หก อื้อหือ
ไม่ต้องกลัวหมดเลยบ่
อืม เอาเข้าละ
อืมคุณผู้ชม โอ้โหเต็มช้อน
ไม่เน้นข้าวละ
อืม อืม
นี่
ร้อน
อื้อหือ กินกับข้าวตองอร่อย
ได้เหรอ
เนี่ย หอม ไม่เอาข้าวดิเปลืองอ่ะ
อืม
เอา
อืมกินอยู่
อืม แต่พี่จะอ้วนไงกินข้าวเยอะ
อืม
พี่ต้องกินกลับไปเยอะ
นี่กลับมาตัวอ้วนนะจะบอกให้ กินข้าวใครบอกอ้วนไม่มี
กินข้าวมันแป้งไง
นี่อ่ะคนกินข้าวเยอะไม่เห็นอ้วนเลย <laughs>
มาครับคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม ก้อยไข่มดแดงครับผม อือหือ
ของดี
ถ้าทำอ่ะ เราคั่วพริกใหม่ๆแบบเนี้ยแล้วก็ข้าวคั่วก็ต้องใหม่ๆแบบเนี้ย
อืม
มันถึงจะออกมาหอมอร่อยคุณผู้ชม กัดพริกไปพริกก็หอมข้าวคั่วไปข้าวคั่วก็หอมมะนาวสดๆนะครับผม
ถ้าคั่วเก่าก็ไม่อร่อยนะ
เออไม่อร่อยข้าวคั่วเก่าพริกเก่าก็ไม่อร่อย
มันยัง มัน มันไม่มีกลิ่นเลย
มันไม่กินอย่างนี้แหละอร่อย
ใช่
ลุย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 ครับลุยครับ
อ๋อ
อืม ไข่จักจั่นมีนะ
อืม
แต่ไม่มีปัจจัยสั่งมา
จริง เม็ดเท่านี้ผมเห็นละ
มี
เขาขายอ่ะ
เออ
สี่ห้าบาทอ่ะตัวหนึ่ง
ไม่ต้องกินแล้ว
<laughs> อยากจะกินเนี่ยประมาณเท่านี้ ไข่จักจั่นอ่ะ นะ
กินไข่ มดแดงไปก่อน
อยากจะหาไง ผมอยากรู้ว่าบ้านเรามันมีไหม ถ้ามีอ่ะอยากจะแบบลองหาดู
โอ้โห ไข่เน้นๆเลยคุณผู้ชมดูดิ อ้ายเผ็ด
เผ็ดหัวหอมด้วยนะ ใส่หัวหอมเยอะ ใส่แม่ปื้มมันมากันดีขึ้นกันนะ เปรี้ยวแทนมะนาวเลย
ใช่ ให้ดีต้องเอาแม่มาด้วย
มันเปรี้ยว ใช่
แม่มันเลยอ่ะตัวแดงๆอ่ะ
น่าเลย
เออมันจะเปรี้ยว
อือหือ
พี่ก็ลืมไม่น่าปัดออกเลย
โอ้โหดูไข่เดียว อือหือ
เอามาทำแม่ปื้อเอามาทั้งแม่มันอ่ะ มันออกเปรี้ยวๆเลยอ่ะ ห้ามต้องใส่น้ำมะนาวเยอะ ลืมไป อาจจะบอกเป็นมือสุดท้ายอาจจะ ลองมือสุดท้ายก็ได้
อ้าวชื่อโบเนี่ยดิอ่ะ
มือ มือมือหน้าจะไม่แม่มันก็ได้
อือหือ
เอาแม่มันใส่เติม
เผ็ด
เผ็ดพริก
อะไร ข้าวไม่เอาจริง
มันนะเนาะ
มันนั่น
ผักขนาดเนาะ
อืม
อืม
อืมข้าวหน่อยหนึ่งก็ได้อะ เยอะ น่าจะแบ่งไปกึ่งหนึ่งทำเมี่ยง เมี่ยงกระดำนะ
เมี่ยงทำไปแล้ว
หรืออะไรที่ยังไม่ได้ทำอ่ะ ทำใจเนี่ยยังอ่ะเนาะ
ทำมาหลายรอบแล้ว กว่าจะทำได้ก็ยากเหมือนกัน
อือหือ อืม ลำบากนะ
เป็นปี
เอา ตัดพอ
โอ้ยคุณผู้ชมเผ็ด
กินผักเผ็ดอ่ะ
เหมือนส้มตำอ่ะ ยิ่งเผ็ดยิ่งขาดไอ้หยุดไม่ได้คุณผู้ชมต้องเล็มไปเรื่อยๆอ่ะ
หยุดปุ๊บตาไหล
ถึงแม้จะถึงแม้จะไม่คำใหญ่แต่เราก็เล็มไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ที่ทางอีสานเขาก้อยกันอะ สุกหรือดิบ
ดิบ
นะ
คำว่าก้อยอ่ะ มันดิบ
ก้อยไข่มดแดงอะดิบเหรอ
แต่บางคนเขาไม่กินเขาก็สะดุ้งเอานะแบบดิบอ่ะ
เหรอ เอ้ยอย่างเงี้ยนะปึ้ง
นั้นโดนเส้นนะนั้น
เหรอ เส้นยึด อืมคุณผู้ชม เยอะแยะ ไม่หมดวันนี้
หมดก็ไปกันหนึ่งโลอ่ะ
เป็นกิโลกิโล
กินกับข้าวด้วยอ่ะ
ไหนกินข้าวไหน
ผมกิน
เอาข้าวมาดู
นี่ไงหมดแล้วเนี่ย
โน่นโน่นเอามา
ไม่ นี่
เอาปุ่นมา เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อันนี้ของไม่เกม
มานี่
ของผมหมดแอบแล้ว
มาโซ
นี่เอามานั่นแหละ
ข้าวเต็มกระติบคุณผู้ชมเอามากินข้าว
ตัวเองไม่กินอ่ะผมกินข้าวอ่ะ
เขาบอกแล้วว่าจะกินไข่มดแดง
อร่อย
เป็นมื้อมื้อสุดท้ายเนาะ
อืมแต่มันมัน
อืมดูดิ
อย่าเปิดอย่าเปิดกินไม่อร่อย
ทำไม
อย่าเปิดเป็นว่า
เราไม่ต้องกินนุ
กินบะลำเลยหันแล้ววะ
<laughs> มันบูลลี่ผมคุณผู้ชม พอละก็ไม่ได้มากินละ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมเพียงนี้ก่อนนะครับไว้พบเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ